เออมาแล้วก็ตามไปเลย ไม่ต้องยาว
ตรงนี้ต้องเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไปประมาณสัก หนึ่งสามสามศูนย์ตัวตอนนี้ก็คือจะ เลี้ยงดูต่อไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับส่งส่งไปแล้ว
อ๋อส่ง
ส่งเขาก็จับหมดแล้วครับ
อ่าเขาจับหมดแล้ว
แล้วละแวกนี้มี
เพราะเขาทำล็อกน้ำใหม่ใช่ไหม
อูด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  ไปดักไปดักคุณไปดักข้องคุณ
น่าจะ
โต๊ะฟ้าได้เหรอ ไปดักดักไฟดักไฟ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วออกไปแล้ว
จับหูจับหู
โอ้ยมาอยู่
จับหูจับหู จับไว้จับไว้จับไว้จับมันจับมัน
กอดคอไว้กอดคอไว้
แม่พันธุ์ตัวนี้ เรียบร้อย กบดาดกบดาด
เอาแล้วอุ้มไหม
กลับบ้านกลับบ้านไปกินข้าวดีๆ มาบ่บ่ มาเข้าไป
หมดแล้วฮะ โอ้โหน้ำตรงนี้ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
ครับ โอ้ตรงนี้เป็นหนองเลย
อยู่คนเดียวไหมเนี่ย
อยู่คนเดียว
อ้าว ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยตอนที่ทหารเขามาครับผู้ใหญ่บ้าน ที่ผู้ใหญ่บ้านครับเอารถน้ำมาส่งนะ
จำไม่ได้อะ
โอ้ ทำไมลืมกันได้ไวจังเลย
บอกคนแก่ที่บ้านหมอตรงนี้ไกลๆเออ
อ๋อ
พาไปดูตรงนี้
นั่นแหละก็บอกผู้ใหญ่ด้วยผมบอกผู้ใหญ่หลายรอบแล้วเดี๋ยวผมตอนน้ำท่วมนี่นอนอยู่นี่เหรอ
ไม่ได้นอน
อ้าวแล้วมายังไงน้ำท่วมสูงจนถึงชานบ้าน
เขาเอาเรือไปรับ ไปรับแล้วก็มาส่ง
ใช่
ไกลนะ